การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านนาเมือง ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก บ้านนาเมืองก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ที่ก่อตั้งบ้านเมืองอยู่ก่อน คือนายแก้ว นางอ่อน นายช้าง และนายสิน ซึ่งเป็นผู้นำพรรคพวกเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เนื่องจากนายช้างเป็นพรานป่า จึงได้พบว่าสถานที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เหมาะแก่การจัดตั้งเป็นบ้านเมือง ต่อมาก็ได้มีพรรคพวกติดตามมาอยู่หลายครัวเรือน จึงเกิดเป็นชุมชนใหญ่ ทางการจึงตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านนาเมือง โดยแต่งตั้งให้นายศิลป์ ปานแจ้ง เป็นผู้ใหญ่บ้านและกำนันคนแรก ซึ่งผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันของบ้านนาเมือง คือนายพยม สุขกรัด บ้านนาเมือง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก บ้านนาเมืองมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสลับเชิงเขา ซึ่งส่วนใหญ่จะมีพื้นที่เชิงเขามากกว่าพื้นที่ราบ โดยพื้นที่ของหมู่บ้านนาเมืองมีทั้งพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ ลักษณะของภูมิอากาศของบ้านนาเมืองประกอบด้วย สาม ฤดูกาล คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว โดยรวมแล้วจะมีภูมิอากาศค่อนข้างเย็นสบาย มีสายหมอกให้เห็นในเกือบทุกวัน บ้านนาเมืองมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ห่างจากอำเภอนครไทยทางทิศเหนือประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านนาลานข้าว หมู่สอง ตำบลนครชุม ทิศใต้ติดต่อกับบ้านโนนนาซอน หมู่ที่สี่ ตำบลนครชุม ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกติดต่อกับเขตป่าไม้ มีจำนวนครัวเรือนตามข้อมูล จปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อย ครัวเรือน ประชากร สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และหญิง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน วิถีชีวิตของชาวบ้านนาเมือง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ และยังมีวิถีชีวิตที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การทำนายังมีการเอาแรงลงแขกเกี่ยวข้าว หักข้าวโพด เป็นต้น ในรอบสัปดาห์ ชาวบ้านนาเมืองจะมีการทำบุญตักบาตร ฟังพระเทศน์ที่วัดนาเมือง ในรอบเดือนจะมีการประชุมประจำเดือน รับฟังข้อมูลข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านนาเมือง ผลการดำเนินงาน การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านดำเนินการสามสร้าง ดังนี้ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนในหมู่บ้านนาเมือง ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานและแบ่งปัน ทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย และยังมีการส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ปุ๋ยคอกแทนการใช้สารเคมี ทั้งนี้ยังมีการปลูกผักไว้ในวัดและโรงเรียนเพื่อใช้เป็นคลังอาหารให้แก่คนในหมู่บ้านและชุมชน มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านเลี้ยงสัตว์ที่สามารถนำมาประกอบอาหารในครัวเรือนและจำหน่ายได้ มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน แปรรูปถนอมอาหารไว้รับประทาน เช่น การทำหน่อไม้ดอง การทำแหนมหมู การทำไข่เค็ม เป็นต้น สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ประชาชนบ้านนาเมืองมีการบริหารจัดการขยะ โดยทุกบ้านลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ คัดแยกขยะและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน คิดเป็นร้อยละร้อย มีการจัดสุขลักษณะในครัวเรือน หมู่บ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ จัดทำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ประชาชนบ้านนาเมืองมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เช่น การทำกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์ หรือกะละมังที่แตกแล้ว มีการปิดน้ำ ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน ครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนในหมู่บ้านนาเมืองส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีการปฏิบัติตามหลักศาสนา เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ประชาชนในหมู่บ้านอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง และไม่มีปัญหายาเสพติด มีวิถีชีวิตของการแบ่งปัน เอื้ออาทร รักใคร่กลมเกลียว อยู่กันแบบพี่น้องหรือครอบครัวใหญ่ มีการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีปักธงปฐมฤกษ์เขาโปกโล้น ประเพณีไหว้ศาลปู่หลวงนครชุม ประเพณีลอยกระทง และประเพณีวันสงกรานต์ ประชาชนบ้านนาเมืองให้ความสำคัญในการร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ด้วยจิตอาสา ประจำทุกเดือน มีการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงในรูปแบบต่างๆ เป็นประจำ มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีกลไกการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ โดยมีการแบ่งหน้าที่คณะกรรมการ มีการจัดประชุมเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการจัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีการตั้งเวรยามรักษาความสงบ มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูล จปท ข้อมูล กชช สองค โดยคณะกรรมการบ้านนาเมืองได้ใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น การดำเนินโครงการคู่หูครัวเรือนเปราะบาง มีการใช้แผนชุมชนที่เกิดจากความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้าน และสามารถยกระดับสภาพชีวิตของประชาชนครอบคลุมทุกมิติ มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการและการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และบ้านนาเมืองจะทำการประชาคมทุกครั้งก่อนการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สมาชิกในหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมในการวางแผนเสนอความคิดเห็นและการตัดสินใจ มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง โดยบ้านนาเมืองมีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชนดังนี้ กลุ่มประกอบการโฮมสเตย์บ้านนาเมือง กลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านนาเมือง กลุ่มผู้ผลิตข้าวเกรียบพื้นเมืองหรือข้าวโคบ กลุ่มหัตถกรรมจักสานไม้กวาดบ้านนาเมือง มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ดังนี้ กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.บ้านนาเมือง มีเงินทุนจำนวน สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาเมือง มีเงินสัจจะสะสม สองแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท กองทุนแม่ของแผ่นดิน มีเงินทุน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท และกองทุนหมู่บ้านนาเมือง มีเงินทุน สองล้านสองแสน บาท มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ อาทิเช่น การจัดสวัสดิการมอบถุงยังชีพแก่ครัวเรือนเปราะบาง และครัวเรือนที่ประสบสาธารณภัย มีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ฟรี มีอาคารอเนกประสงค์ มีเครื่องออกกำลังกาย มีลานตากผลผลิตทางการเกษตร มีตู้น้ำสะอาด และมีตู้น้ำมันเติมเอง บ้านนาเมือง มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน อยู่ในระดับมั่งมีศรีสุข
จากการดำเนินงานส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัว และดำเนินงานทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตลอดเส้นทางในหมู่บ้าน โดยการปลูกต้นมะขามเปรี้ยว เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับประชาชนในฤดูแล้ง และปลูกผักสวนครัวในฤดูหนาว เพื่อแบ่งปันและจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน ทำให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีความเป็นอยู่ที่ดี มีภูมิคุ้มกัน มีแหล่งแบ่งปัน และมีความมั่นคงทางอาหาร ทางการเงิน โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บ้านนาเมือง ไม่มีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ จปฐ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ย สี่หมื่น บาท ต่อคนต่อปี
โดยการขับเคลื่อนของคณะกรรมการที่เข้มแข็ง มีการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนได้รับรู้และนำไปปฏิบัติใช้จนเป็นวิถี เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน